ดูค่ะพี่น้องข้าวที่ตัดเมื่อวานมันงอกเร็วจังเลยเนี่ยดูเห็นไหมสวยไหมเริ่มสวยมาแล้ว เดี๋ยวพอ ตัดเสร็จก็จะ ให้อาจารย์มาพ่นหญ้าฆ่าแมลง ถนน แต่ไม่รู้ว่าจะพ่นหรือเปล่าคอยดูก่อนว่าจะ บางทีก็จะเอาปุ๋ยใส่เลย ก่อนที่เราจะทำอะไรนะ่ะ เราก็ต้องขอขมาแล้วก็แผ่เมตตา ท่านก่อนค่ะไม่ใช่ว่าเราทำมั่วซั่ว แต่บางคนเขาก็ทำเลยแต่ พวกสนิทกับอาจารย์เต่าทองก็จะขอขมาแล้วก็แผ่เมตตา ให้ท่านแม่โพธิ์ศพแล้วก็สัมภเวสีทั้งหลายแล้วก็สรรพสัตว์ที่เราได้ กระทำไว้กับเขานะคะ ก็ต้องขอแผ่เมตตาให้กับเขา แผ่เมตตาอย่างน้อยก็สิบห้าครั้งบางทีก็ สามสิบห้าครั้งนะคะ อันนี้ที่ตัดเมื่อวานวันนี้ก็จะไปดูอาจารย์เต่าทอง ตัด เมื่อเช้าสนิทก็ตัดอาจารย์เต่าทองเพิ่งเปลี่ยนได้ รอบหนึ่ง สนิทไปตัดไปสามรอบแล้วอาจารย์เพิ่งอาจารย์เต่าทองก็เพิ่งเปลี่ยนเมื่อกี้ เห็นไหมพี่น้อง อันนี้ข้าวที่ยังไม่ตัด แต่เขา ใส่ปุ๋ยตอนปลายปลายมันก็ไม่ค่อยจะงาม ก็คือพอดีแหละถ้าเขาใส่ไปอีกรอบหนึ่งก็สูง พอดี แต่ไม่พอดีมันก็ตรงไหนที่สูงมาก ก็จะมีการล้มเหมือนกันเพราะว่าช่วง ช่วงนั้น ช่วงเข้าหน้าหนาว ลมมันจะแรง ข้าวที่สูงก็จะล้มเหมือนแถวบ้านหน้าบ้านบ้านสนิทนะ เขาไม่ได้ตัดทีนี้ข้าวก็เริ่มล้มทั้งที่ข้าวยังไม่ได้ตั้งท้องยังไม่ได้ออกรวงแล้วน้ำก็เยอะด้วยทีนี้มันก็ ถ้าล้มแล้วก็จะเสียหายแล้วก็ไม่ออกรวงเลยค่ะ ลำบาก เราคิดว่าไม่ตัดแต่ที่ไหนได้ ข้าวพอดีที่ไหนได้มันก็ล้มอันนี้ก็ ถ้าถ้านั้นก็ก็ล้มเหมือนกันนะคะเนี่ย มันสูง เราคิดว่าไม่สูงพอลงไปใน ในคะนาแล้วก็ สูงสูงค่ะ เห็นไหมพี่น้อง อันนี้เราที่ที่จากเราติดตัดแล้วเห็นไหมต้นหญ้า ถ้าเราไม่ตัดออกเวลาเรา เอารถมาเกี่ยวไป เม็ดเมล็ดหญ้า ก็จะปะปนในต้นข้าวของเราด้วย เวลาเราเราก็เลยต้องตัดเวลาเราเอาข้าวเปลือกไปสี เม็ดข้าวดำๆก็จะปะปนมากับ
หน้าเลยเนาะ
ข้าวของเราด้วยเวลาเราจะหุงอะไรเราก็ต้องเก็บ หุงลำบากเสียเวลาค่ะพี่น้อง
มะม่วงเหรอ
เสียเวลาในการหุงข้าวกินนะคะ ก็เลยต้องตัดออกเวลาเราเกี่ยวไป ก็ไม่มีสิ่งเจือปน ถ้าเราเอาไปขายโรงสีเขาก็จะได้ไม่หัก ถ้าเราเอาไปอย่างนี้โรงสีเขาก็จะหักมีสิ่งเจือปนไปด้วย
ไข่เด็กเล่นเหรอ
หักประมาณ
ตัวที่มันทำยำกุ้งเป็น
สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่โรงสีเขาจะหัก
เอากุ้ง ตัวเล็กๆตายอ่ะ
เพราะชาวนาไม่มีสิทธิ์ที่จะกำหนดได้
มันยำมัน
เลี้ยงอะไรไม่ใช่ ไม่ว่าจะเลี้ยงอะไรเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย
ทีนี้ก็เอาใส่เครื่องปรุงยำไปใส่
คือนายทุนเขาก็กำหนดราคาให้กับเราน่ะ
ยำกุ้งเต้น
ไม่ใช่ว่าชาวนากำหนดราคาเอง
ได้เอง
นายทุนเขาก็จะกำหนดให้เรา เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเหมือนกันน่ะ นายทุนเป็นคนกำหนดราคาให้กับเรา ลำบากมากเลยพี่น้อง
อันนี้กำลังตัดตัดข้าวอยู่
ตรงนี้มีแต่ต้นหญ้าคือดินมันมันเค็ม มันเค็มถ้าไม่มีน้ำ
ไม่แค่นี้
ดินตรงนี้เค็มข้าวก็จะตาย
จะคุยกับพี่มิ้น
ไม่เหมือนดินร่วนหรือดินทราย มันทำลำบากค่ะพี่น้องเนี่ย ช่วงนี้ข้าวไม่ค่อยงาม เพราะว่าอะไร เพราะว่าดินมันเค็ม ดีหน่อยที่ปีนี้มีน้ำมา มีน้ำมาก็เลยน้ำ น้ำชุ่มชื่นทำให้ข้าวไม่ตาย ถ้าเป็นหน้าแล้ง ถ้าเป็นช่วงที่ ปีที่แล้งก็คือปีที่แล้วคือไม่ได้ข้าวเลยก็ ช่วงดินตรงนี้มันจะ งอกขึ้นมาแล้วมันก็เหี่ยวเฉาตายค่ะ เพราะว่าเป็นดินเค็ม ทำลำบากค่ะ ถ้าเป็นดินเค็มค่ะ ถ้าเป็นสนิทถ้าคือถ้าเป็นดินเค็มนี่สนิทก็จะเอาหัววัว ปุ๋ยหัววัว สูตร สิบหกสิบหกสูตร สูตร สิบหกแปดแปดค่ะ คือพลังหนึ่งถ้าจะช่วยบำรุงดินได้หน่อยค่ะ เพราะสนิทเคยทำแล้ว แต่คนอื่นเขาคิดยังไงก็ไม่รู้แต่สนิทก็จะใช้ <coughs> สูตรนี้ค่ะ เพราะว่าช่วยบำรุงดินที่เค็มได้ค่ะ พี่น้องท่านใดถ้า ถ้ามีดินที่เค็มก็ลองเอาไปใช้ดูตามที่สนิทบอกนะคะ ถ้าสนิทมีเวลา สนิทก็จะเอา ฮอร์โมนที่สนิทผสมเอาไว้มาฉีดแต่สนิทไม่ค่อยมีเวลาเพราะต้อง ทำงานบุญเยอะน่ะ บางทีพี่น้องก็จะให้เป็นสะพานบุญไปทำบุญตรงนู้นตรงนี้นะ วันจันทร์นี้วันอังคารวันจันทร์นี้สนิทก็ต้องไปเตรียมของเพื่อที่ ไปทำโรงทาน เลี้ยงเด็กนักเรียนให้กับ พี่ตู่คุณสมัครเรคคอร์ดค่ะ เพราะว่าเนื่องจากในวันเกิดของพี่เขาค่ะ ก็จะเลี้ยงเด็กนักเรียนประมาณห้าร้อยคนเรียกครูอีกประมาณ ยี่สิบสามสิบคนค่ะ ประมาณสามสิบคนค่ะพี่ ก็เลยว่าเสนอว่าจะเร่งตัดให้เสร็จแล้วก็จะได้ไปเตรียมงานวันจันทร์วันอังคารก็ ไปเลี้ยงเด็กนักเรียนค่ะ ก็ขออวยพรให้พี่ เขามีสุขภาพแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน ในสุขในวันเกิดของพี่เขาค่ะ คลิปนี้ ชนิดขอลง จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าสนใจก็ร่วมทำบุญ ในวันเกิดของคุณสมัครเรคคอร์ดและพี่ตู่ ที่อยู่อเมริกาก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่เขาด้วยขอ ขอให้ทุกคนร่วมอวยพรและอนุโมทนาบุญให้กับพี่ ตู่และสมัครเรคคอร์ดด้วยนะคะ คลิปนี้ชนิดขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องเต่าทอง ชาแนลด้วยนะคะ สาธุสาธุค่ะ